สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูรีวิวของ Nokia Lumia หนึ่งห้าสองศูนย์ กันนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Windows Phone นะครับ ตัว Flagship รุ่นล่าสุดจากทาง Nokia ซึ่งมาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ถึง หก นิ้วด้วยกันนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ หน้าจอความละเอียด H Full เอช ดี นะครับ ชิป Snapdragon แปดร้อย สี่ จี LTE นะครับ แล้วก็กล้อง Pureview ยี่สิบ ล้านพิกเซล การออกแบบดีไซน์นะครับ จะเห็นว่ารุ่นนี้เนี่ย ทำให้ผมนึกถึง รุ่นก่อนหน้านะครับ อย่างเช่น เก้าสองศูนย์ นะครับ เก้าสองห้า ซึ่งจะมาในดีไซน์ ดี เอ็น เอ เดียวกันนะครับ ก็คือ ขอบเหลี่ยมนะครับ ก็ดูเป็นแค่เป็นบาร์ไทยจริงๆนะครับ ก็คือไม่มีส่วนที่โค้งหรือ ตัดแบบ สมาร์ทโฟน Android นะที่มี ดีไซน์หลากหลายแบบนะครับ หน้าจอนะครับก็จะขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งจะเรียงท้ายได้ถึงหก หกท้ายด้วยกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ ด้านบนจะเป็นกล้องหน้านะครับลำโพงสนทนาแล้วก็จะมีปุ่มนะครับ Capacitive Button ข้างล่างนะครับ ก็เป็นปุ่ม Home ปุ่ม Back แล้วก็ปุ่ม Search นะครับ สำหรับ ด้านล่างนี่ก็จะเป็นช่องเสียบนะครับ พอร์ต Micro ยู เอส บี นะครับ ส่วนด้านข้างนี้ก็จะเป็น ช่องสำหรับใส่ Micro เอส ดี card นะครับ แล้วก็ช่องใส่ซิมการ์ด ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยใช้เป็น นาโนซิมนะครับ เช่นเดียวกับบน iPhone นั่นเอง ดังนั้นก็ต้องไปขอซิมใหม่นะครับจากช็อปนะครับ ด้านบนก็จะเป็นช่องหูฟัง สามจุดห้า นะครับ แล้วก็ด้านข้างนี้ก็จะเป็นช่องปุ่มชัตเตอร์นะครับ ปุ่ม power แล้วก็ปุ่ม volume ตัวเครื่องก็ถือว่าค่อนข้างบางทีเดียวนะครับ ซึ่งไม่ถึง สิบ มิลนะครับ ก็ถือว่าทำให้ตัว body เนี่ยไม่ใหญ่เกินไปนะครับ สำหรับ body ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นวัสดุโพลียูริเทนนะครับ เช่นเดียวกับ บน Lumia เจ็ดสองศูนย์นะครับ ประมาณนี้ ซึ่งการสัมผัสก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ถ้าเป็นสีอ่อนๆนะครับ อย่างเช่นสีขาวนะครับ หรือสีเหลืองนี่ก็อาจจะเลอะง่ายนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็สามารถเช็ดล้างออกไม่ยากนัก ลำโพงหลักอยู่ด้านล่างครับ เสียงดังเอาเรื่องเลย ส่วน ตรงกลางนี้ก็จะเป็นกล้องนะครับ Pureview ยี่สิบ ล้านพิกเซลนะครับ พร้อม Flash Dual แอล อี ดี ในภาพรวมแล้วก็ถือว่ารุ่นนี้เนี่ยค่อนข้างพอดีนะครับ พอดีพอดีเนี่ย เพราะว่า หนึ่งศูนย์สองศูนย์ นี่อาจจะเกินความจำเป็นนะครับสำหรับใครหลายๆคนนั่นเอง มาดูในส่วนของซอฟต์แวร์นะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยก็มาพร้อมกับ Windows Phone แปด นะครับตัวอัปเดตล่าสุดก็คือ Black นั่นเอง ซึ่งการอัปเดตรอบนี้เนี่ยก็จะทำให้การรองรับนะครับ มีทั้ง Full เอช ดี นะครับ หน้าจอ Full เอช ดี แล้วก็มี ในเรื่องของ service ต่างๆเนี่ย ก็จะมีเพิ่มเข้ามาพอสมควรนะครับ ตรงนั้นก็ลองไปหาอ่านเพิ่มได้นะครับ ด้าน Nokia Service นะครับ ก็จะมีหลากหลายนะครับ อย่างเช่น Here Drive Here Map นะครับ ที่เป็น Signature เลยของ Nokia ซึ่งตัวนี้เนี่ยให้คุณสามารถนำทางนะครับ แล้วก็ดูแผนที่ได้นะครับ โดยเฉพาะ Map เนี่ย ก็สามารถหาจุดที่จะต้องการไปได้เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ได้ข่าวว่ากำลัง ทำ คล้ายๆ Street View นะครับของ Google ที่จะเห็นรถของ Nokia เนี่ยขับตระเวนถ่ายรูปไปทั่วกรุงเทพนะครับ สำหรับ Here Map นะครับ ก็จะเป็นบริการแผนที่นั่นเองนะครับ ข้อเสียคือมันใช้แนวนอนไม่ได้นะครับ ต้องใช้แนวตั้งอย่างเดียว การทำงานทั่วไป point ต่างๆเนี่ยค่อนข้างละเอียดนะครับ ใช้ได้เลยแหละ อย่างมี ท่าเรือเนี่ยครับ สมมติอยากนำทางมาเรือ แล้วก็จิ้มไปมันก็ จะ getting direction ให้นะครับ แล้วก็ บอกเส้นทางต่างๆให้ดี ซึ่งตรงนี้เนี่ยส่วนตัวเราค่อนข้างชอบนะครับบน Nokia ตั้งแต่รุ่นก่อนหน้า แต่ปัจจุบันเนี่ยก็ มี Google เข้ามาแทนนะครับ แต่ตัวนี้ใช้งาน offline mode ได้นะครับ ก็คือมันจะ preload แผนที่มาในเครื่องเลยนะครับ ไม่ต้องต่อออนไลน์ก็ใช้งานได้เหมือนกัน สำหรับการ Search Page นะครับ ก็มีนะครับ แถวๆนี้ถ้าใกล้ๆก็จะมีอย่างพวกร้านอาหารเราก็สามารถ setting มันได้นะครับ เมื่อเราจิ้มมาก็จะเป็นอย่างร้านอาหารนะจิ้มขึ้นมาก็จะเป็นจะจะมีรายละเอียดให้นะครับ โดยรายละเอียดร้านอาหารก็จะมีทั้ง เว็บไซต์นะครับ ทั้งรายละเอียดคร่าวๆนะครับ ถ้าสมมติมีรีวิวเนี่ยก็จะมี photo ขึ้นมาแล้วก็มีรีวิวด้วยนะครับ แล้วก็จะมีการชี้นำนะครับว่าคือเป็น nearby นะครับว่ามีร้านอะไรใกล้ๆอีกบ้าง ต่อมาก็คือเป็นแอปนะครับ อย่าง Cinemagraph เนี่ยก็จะมีตั้งแต่มีมาตั้งแต่อายุ เก้าสองศูนย์ ครับ แต่ตัวนี้ รองรับความละเอียดสูงขึ้นนะครับ เป็น เอช ดี แล้วนะครับ จะเห็นว่าแถบตรงนี้ ก็คือเคลื่อนไหวได้อย่างเดียวนะครับ แต่นอกนั้นเนี่ยนิ่งเป็นหินเลยนะครับ ก็เป็นอีกลูกเล่นหนึ่งนะครับที่ตัวนี้สามารถทำได้นะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะทำได้ดีด้วย ส่วน Creative Studio นะครับ ก็จะเป็นการ ตกแต่งภาพนะครับ นำภาพมาตกแต่งในรูปแบบต่างๆนะครับ แล้วก็ นำมาเป็นทำเป็นอัลบั้มก็ได้เหมือนกัน ต่อมานะครับก็จะเป็นโปรแกรม Mix Radio นะครับ ตัว Mix Radio ก็จะเป็นบริการใหม่ล่าสุดจาก Nokia นะครับ ตัวนี้รองรับในไทยนะครับ สามารถจัด list นะครับ เพลงสำหรับเล่นได้เลยนะครับ ก็คือเป็นเสมือนตัวเองเป็น ดี เจ นั่นแหละ ซึ่งการ Mix เนี่ยก็จะมีหลากหลายแนวนะครับ อย่าง Local Mix เนี่ยก็จะเป็นเพลงไทยนะครับ ก็จะมีพวกเพลงป๊อปต่างๆนะ ไม่แน่ใจว่าทาง Nokia ได้ดีลกับใครไว้บ้างนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีอย่าง อย่างร็อกอย่างฮิปฮอปโซลฟังอะไรมันก็จะจัดเป็นอย่างนี้ครับ เราสามารถเล่นสตรีมมิ่งจากตัวนี้ได้เลยนะครับ พวกนี้เล่นสตรีมมิ่งหมดนะครับ ไม่ได้มี store ในเครื่อง ดังนั้นก็ต้องต่อเน็ตใช้นะครับ ก็เป็นอีกแอปหนึ่งที่น่าจะเหมาะกับคน ไม่อยากฟังวิทยุหรืองั้นว่างๆเงี้ยไม่อยากโหลดเพลงก็มาใช้งาน Mix Radio ได้เลยนะครับ สำหรับในส่วนกล้องที่น่าสนใจนะครับ อย่างเช่น Refocus เนี่ย ตัว Refocus เคยเป็นแอปนะครับ เคยเป็นแอปหนึ่งใน ใน Store เนี่ยจนกระทั่ง Nokia ซื้อมาซื้อ license มาทำเป็นของตัวเองนะครับ ตัว Refocus เนี่ยก็จะเป็นแอปหนึ่งที่สามารถ อยู่ในรูปแบบถ่ายก่อนโฟกัสทีหลังนะครับ อย่างเช่นรูปรูปมะกรูดตัวเนี้ย ผมต้องการโฟกัสไปด้านหลังก็ได้นะครับ ตัวมะกรูดก็เบลอนะครับ แล้วก็มาจิ้มที่มะกรูดมันก็กลับมาชัดเหมือนเดิม สามารถบังคับชัดลึกชัดตื้นได้นะครับ ในการถ่ายภาพเป็นคล้ายๆซ้อน layer กันห้ารูปนะครับ ทั้งนี้ข้อจำกัดของ Refocus ก็คือต้อง วัตถุเนี่ยต้องอยู่ใกล้พอสมควร แล้วก็ ต้องมีแสงสว่างมากพอ ถ้ามืดหรือ มือไม่นิ่งก็ ออกมาแย่ครับ หรือใช้ไม่ได้เลยก็มี ก็เป็นอีกลูกเล่นหนึ่งนะครับ ที่ตัวกล้องเนี่ยสามารถทำได้ นอกจากนี้ก็จะมี Video Trimmer นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโปรแกรมถ่ายตัดต่อวิดีโอต่างๆนะครับ ก็มาดูในส่วนของ Pro Cam นะครับ ตัว Nokia Pro Camera นะครับ หรือ Nokia Camera นั่นแหละก็คือเป็นแอปกล้องนะครับที่ทาง Nokia ทำออกมาเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่า ตัวแอปกล้องเดิมๆที่มากับตัว Windows Phone เนี่ยค่อนข้างห่วยนะครับ ดังนั้น Nokia จึงแสวงหาอะไรที่เลิศกว่า การปรับแต่งบน Nokia Camera เนี่ยถือว่าทำได้มากค่อนข้างมากที่สุดในบรรดากล้องมือถือด้วยกันนะครับ สามารถปรับแต่งได้สารพัดนะครับ ทั้งความเร็วชัตเตอร์ ค่าชดเชยแสงครับ ไอ เอส โอ นะครับ หรือจะมีโหมดทั้ง auto แล้วก็โหมดแบบ อ่า Manual Focus ก็มีนะครับ เราจะปรับไว้ว่า Balance ต่างๆ ก็ทำได้นะครับ ตัวนี้แล้วก็ หรือจะเลือกปรับเป็นแบบด้านบนก็เป็นหมู่อย่างง่ายอย่างนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งโหมด auto ของ Nokia Cam เนี่ยถือว่าค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ ค่อนข้างละเอียดนะ อย่างทั้ง ไอ เอส โอ นะครับ อย่างปรับเป็นแบบหลักหน่วยเป็นไงก็มี การ สำหรับการโฟกัสนะครับ ก็จะมีทั้ง Infinity นะครับ ไว้ถ่ายวิว โหมด Manual แล้วก็ Auto การโฟกัส auto ก็จะสามารถโฟกัสได้จุดเดียวนะครับ แล้วก็กดถ่ายชึบ การถ่ายภาพนะก็จะมีสามารถปรับแต่งได้หลากหลายนะครับ มี shutter delay ด้วยนะครับ ไว้ถ่ายอ่าอย่างเช่นแสงต่างๆนะครับ แล้วก็มีอยู่ข้างหลังเนี่ย ใน setting นะครับ ก็จะมีให้ปรับนะครับ โดยความละเอียดเนี่ยสามารถถ่ายได้สองแบบนะก็คือ JPEG ห้า ล้านนะครับ ก็ไว้แชร์โซเชียลโซเชียลต่างๆ แต่ถ้าต้องการภาพความละเอียดเต็ม สิบเก้าถึงยี่สิบ ล้านเนี่ย ก็ต้องดูตรงนี้นะครับ ต้องเลือก JPEG กับ สิบเก้า ล้านตัวนี้ สำหรับการโชว์บนมือถือนะครับ ก็จะโชว์ทั้ง จะโชว์ความละเอียดเดียวนะครับ แต่ถ้าลงคอมแล้วมันจะมีวงเล็บว่า High Resolution กับ Low Resolution แล้วก็เลือกรูปใหญ่ไปใช้งานด้านอื่นๆได้นะครับ จริงๆมันสามารถปรับแต่งในรูป มีโหมดให้บันทึกเป็น ไฟล์ RAW ด้วยแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็มีเมนูให้เลือกเลนส์นะครับ ตามปกติตัวนี้ก็จะมี อย่างแอป Camera สามหกศูนย์ นะครับ ไว้ถ่ายเป็น Portrait หรือ Portrait หรือถ่ายเป็นวิว เป็นใส่เอฟเฟกต์ต่างๆนะครับได้ ตัวนี้ก็จะมีแกรมมีเข้ามาช่วยแล้วนะครับ ซึ่งแอปแนวนี้ก็จะมีเยอะ โดยภาพรวมแล้วค่อนข้างน่าพอใจมากครับกับตัว Nokia Cam Camera นะครับ ถือว่าความสามารถนี่สูงมากนะครับ แล้วก็คิดว่า หลายคนที่ชอบถ่ายภาพเนี่ยคงชอบเป็นชอบเป็นน่าดูเลยแหละ ด้านคุณภาพรูปถ่ายนะครับ ผมว่าคงไม่ต้องบรรยายเนาะถ่ายกลางคืนนี่ออกมา เหมือนกับยิ่งกว่าถือคอมแพคบางตัวซะอีกนะครับ ก็เดี๋ยวไว้ลงบน รีวิวให้ชมกันอีกทีหนึ่ง สำหรับแอปอื่นๆนะครับที่น่าสนใจบน Windows Phone เดี๋ยวนี้ก็มี Instagram แล้วนะครับสำหรับการเล่นการแชร์หรือคอมเมนต์ต่างๆ ตัวนี้อาจจะยังไม่รองรับวิดีโอนะครับ แต่โดยทั่วไปแล้วก็สามารถทำได้นะครับ ทั้ง การ เลือกรูปภาพถ่ายนะครับ มา crop แล้วก็ทำการอัปโหลดใส่เอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ โดยส่วนตัวแล้วคิดว่าโอเคเลยแหละ ก็มีทวิตตรง Twitter แล้วก็มี Facebook นะครับ Facebook ก็อัปเกรด interface ใหม่เรียบร้อยนะครับ ส่วนตัวแล้วก็ถือว่าค่อนข้างชอบนะครับ นอกจากนี้ก็จะมี service ต่างๆนะครับ อย่างเช่น Data Sense ตัว Data Sense ก็จะเป็นการใช้ ใช้ Data นะครับ เป็นการวัดระหว่างการใช้ Data Cellular กับ Wi-Fi นะครับ ว่าเราใช้เป็น อะไรยังไง แล้วก็มี Set Limit ด้วยสำหรับคนที่มีข้อจำกัดในเรื่อง Package แล้วก็มี Office นะครับ ไว้สำหรับเปิดไฟล์เอกสารนะครับ Create งานแล้วก็ Save ได้ ก็จะรองรับพวก ไฟล์ต่างๆนะครับ อย่างเช่นไฟล์ Presentation นะครับ แล้วก็ไฟล์ Word ไฟล์ Excel ก็ไว้ จะเหมาะไว้ดูก็น่าจะโอเคกว่า เพราะว่า ถ้าเราแก้เนี่ยก็จะเหมาะกับพวกบนแท็บเล็ตมากกว่าเนาะ ส่วนบน Store เนี่ยก็เดี๋ยวนี้มีแอปเด็ดๆนะครับ อย่างเกมอะไรต่างๆเนี่ยก็มีให้เลือกเล่นเยอะขึ้นนะครับ อย่างบน Xbox นะครับ ก็จะมี Final Fantasy อะไรต่างๆนะมี ไอ เอช มี Asphalt นะครับ มี FIFA ให้เล่นละ โดยภาพรวมแล้วก็ หนึ่งห้าสองศูนย์ นี่ก็น่าจะเป็นอะไรที่ครบเครื่องกว่าเดิมนะครับ ตาม ไทม์ไลน์ที่ Windows Phone เนี่ยมีการอัปเดตทั้งมีทั้งแอป มีทั้ง service ต่างๆเนี่ยเข้ามามากมายนะครับ ทำให้ตัวนี้เนี่ยน่าใช้ขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะนะครับ รวมถึงสเปคนะครับ ในตัวเครื่องเนี่ย โดยส่วนตัวคิดว่าเหลือเฟือนะครับ ทั้งชิป Snapdragon แปดร้อย นะครับ แรม สอง กิก หน้าจอขนาดมหึมานะครับ แล้วก็มีทั้งกล้อง Pureview นะครับ ยี่สิบ ล้าน ซึ่งส่วนตัวคิดว่า เพียงพอการใช้งานทั่วไปนะครับ ไม่ถึงกับต้อง สี่สิบเอ็ด ล้านก็ได้ ก็สำหรับรุ่นนี้นะครับ เปิดตัวที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ มีสีสีนะครับ มีแดง มีเหลือง มีขาวแล้วก็ดำนะครับ รองรับ สี่ จี LTE นะครับ แล้วก็ สาม จี ทุกเครือข่าย ก็วางจำหน่ายแล้วนะครับ ถ้าใครชอบ Windows Phone จอใหญ่ๆนะครับ สเปคท็อป แล้วก็ ดีไซน์ในรูปแบบ มองเนี่ยก็เป็น Lumia นะครับ ลองดูได้ หรือจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่มีราคาถูกลงมาอีกเท่าตัวหนึ่งก็คือ Lumia หนึ่งสามสองศูนย์ นั่นเอง ตัวนั้นก็จะสัมผัสตัว Experience ในบน Windows Phone เหมือนกันนะครับ แล้วก็หน้าจอเท่ากันด้วย เพียงแต่สเปคก็จะต่ำกว่านั่นเองครับ